นามโรงเรียนของเราประตูชัย เราต่างร่วมใจ ร่วมรักสมัครสมาน ประพฤติในดีกีฬาเก่งเราไม่เกรงการงานต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญในงานของตน สีฟ้าแดงของเราประตูชัย เราต่างสุขใจ เมื่อได้คิดหลายหน เพราะสีฟ้าคือความกว้างไกลและน้ำใจของคนแดงเลือดชนคนที่กล้าในสิ่งถูกเอ่ย
เรียนเยี่ยมประพฤติดีกีฬาเก่ง ไม่หวั่นเกรงกิจกรรมทำเต็มที่ จริยธรรมนำหน้าเทคโนโลยี เรียนรู้มีหลากหลายแหล่งร่วมแบ่งปัน ผู้ปกครองร่วมกับครูผู้บริหาร กรรมการเสริมความรู้สานสู่ฝัน เป็นหนึ่งในอยุธยากล้าจำนัน สถาบันชั้นครูประตูชัย
โรงเรียนประตูชัยตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 บนพื้นที่ 64 ไร่ ณ สถานที่ตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ชื่อโรงเรียนตั้งตามชื่อตำบล เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 มีนักเรียน 135 คน โดยมีนายปัญญาน้ำเพชรเป็นผู้บริหารคนแรก วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2509 ได้แลกเปลี่ยนสถานที่กับโรงเรียนฝึกหัดครูพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนประตูชัยจึงย้ายมาตั้งอยู่ณสถานที่ปัจจุบันบนพื้นที่ 20 ไร่เศษ ปีการศึกษา 2523 เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2536 เปิดสอนชั้นอนุบาล และในปีการศึกษา 2544 เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ตามนโยบายโครงการนำร่องการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี สีประจำโรงเรียนคือสีฟ้าแดง สีฟ้าหมายถึง ความมีน้ำใจอันกว้างใหญ่ไพศาล สีแดงหมายถึง ความกล้าหาญในการทำสิ่งที่ถูกต้อง คำขวัญของโรงเรียน คือ เรียนเยี่ยม ประพฤติดี กีฬาเก่ง ไม่เกรงงาน
โรงเรียนประตูชัย มีนักเรียน 2,500 คนเศษ มีครูและบุคลากรมากกว่า 100 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียน รวมทั้งการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่าผู้ปกครองและครู และผู้ปกครองเครือข่าย
โรงเรียนวิถีพุทธ สร้างความเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา มีความซื่อสัตย์กตัญญู มีเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประหยัด ภูมิใจในความเป็นไทย
ดำเนินโครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม สร้างความเป็นผู้รู้คุณค่าของสิ่งแวดล้อม และเข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ การพัฒนาโรงเรียนและชุมชน ฝึกให้มีทักษะในการทำงาน การคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ เลือกแนวทางการแก้ปัญหาจัดกิจกรรมฝึกกล้ามเนื้อใหญ่ กล้ามเนื้อเล็ก จัดค่ายการเรียนรู้อย่างหลากหลาย มีเวทีให้สื่อความคิด ผ่านการพูด การเขียน และนำเสนอด้วยเทคโนโลยี มีโอกาสเรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษา จัดห้องสมุดให้มีบรรยากาศของการเรียนรู้ มีวัสดุสารสนเทศ ให้บริการอย่างพอเพียง ทั้งในและนอกสถานศึกษา
ครูโรงเรียนประตูชัยได้รับการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม มีความมุ่งมั่นและอุทิศตนในการสอนและพัฒนาผู้เรียน มีการแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆ มีความรู้ความเข้าใจหลักสูตร มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของตนเองและผู้เรียน จนได้รับรางวัลหลายประเภทหลายระดับ
ผู้เรียนได้รับการตรวจสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์ ป้องกันตนเองจากสิ่งเสพติด กล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนครูและบุคคลทั่วไป มีผลงานด้านศิลปะ ทั้งระดับโรงเรียน อำเภอ จังหวัด ระดับชาติ และนานาชาติ มีผลงานด้านดนตรีนาฏศิลป์ ทั้งการแสดงดนตรีไทย ดนตรีสากล และดุริยางค์ มีผลงานด้านกีฬาและนันทนาการทุกประเภททุกระดับ ในการบริหารจัดการ มีรูปแบบการบริหารที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มีคณะกรรมการสถานศึกษาร่วมพัฒนาโรงเรียน มีการนำแหล่งเรียนรู้ทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในภูมิภาค และการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการเรียนการสอน จัดกิจกรรมสืบสานและสร้างสรรค์วัฒนธรรมประเพณี ภูมิปัญญาไทยและความเป็นประชาธิปไตย จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ มีพื้นที่สีเขียว และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
เป็นหนึ่งในอยุธยาหาใดเท่า ใครใครเฝ้ามาเข้าเรียนเพียรศึกษา เนื่องด้วยมีวิสัยทัศน์ ปรัชญา ปวงประชาเชิดชู ประตูชัย
นามโรงเรียนของเราประตูชัย เราต่างร่วมใจร่วมรักสมัครสมานประพฤติในดีกีฬาเก่งเราไม่เกรงการงานต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญในงานของตน สีฟ้าแดงของเราประตูชัย เราต่างสุขใจเมื่อได้คิดร้ายหน เพราะสีฟ้าคือความกว้างไกลและน้ำใจของคนแดงเลือดชนคนที่กล้าในสิ่งถูกเอ่ย